มาพี่น้องกินตำซั่วแซ่บๆนำกันค่ะ อากาศยามบ่ายๆคิดอยากบักส้มเนาะพี่น้อง โขลกพริกแดงจินดา กระเทียม แล้วก็น้ำตาลปี๊บใส่กันค่ะ แล้วก็มาเตรียมเครื่องปรุง เอากะปูดองน้อยใส่ลงไปค่ะ หั่นมะเขือเทศ หั่นมะกอกสดใส่ลงไป บีบมะกอกสุกใส่นำพี่น้อง หั่นมะนาวใส่ลงไปอีกค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกเนาะค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าสองทัพพี น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ ตบท้ายด้วยผงนัว ไผมักก็ใส่ ไผบ่มักก็บ่ใส่เนาะพี่น้อง โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เข้ากันดีแล้วก็ชิมเบิ่ง ถ้าแซ่บแล้วก็เอาเส้นบักหุ่งถั่วสดใส่ลงไปพี่น้อง โขลกยั่วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เข้ากันดีแล้ว ชิมเบิ่งอีกรอบเนาะ มันแซ่บบ่ ถ้ามันแซ่บแล้วเอาหน่อไม้ต้มใส่ลงไปพี่น้อง สิซอยให้รสส้มตำเฮาแซ่บขึ้น ตามด้วยเส้นข้าวปุ้นหรือขนมจีนเนาะค่ะ ตามด้วยใบผักชีฝรั่ง คนคลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดไปน้ำลายแตกไปค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ